ก่อนขึ้นรถไฟผู้คนชอบถ่ายรูปคู่กับรถด่วน EMU 3000 สีขาวสวยสะดุดตา แต่ขึ้นไปแล้วพากันโอดครวญ มีคนบ่นว่าก้นแทบพัง นั่งครั้งแรกคิดว่าอาจจะไม่เคยชิน ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ก็ยังรู้สึกไม่สบาย มีอยู่ครั้งหนึ่งเหนื่อยมากหลับไป สิบห้า นาที ตื่นขึ้นมาปวดเมื่อยไปทั้งตัว หากสังเกตดูจะเห็นว่าที่นั่งรถด่วน EMU 3000 เป็นรูปตัว L ตั้งฉากเกือบ เก้าสิบ องศา เก้าอี้แบนราบไม่มีร่องแบ่งกลาง แต่ผู้โดยสารบางคนก็บอกว่า
我觉得还不错，就不像一般普悠玛要跑到最前面去充电那样。
รถด่วนรุ่นใหม่ไม่เลวมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ และมีคนเห็นว่าทางเดินกว้าง ไม่มีคนยืนกีดขวาง เพราะจะต้องซื้อตั๋วนั่งทุกคน อีกทั้งรถด่วนรุ่นใหม่ วิ่งราบเรียบ ไม่แกว่งไหว การรถไฟชี้แจงว่าที่นั่งเป็นเบาะป้องกันไฟจึงแข็งกระด้าง ตอนนี้ได้ปรับเอนเพิ่ม สาม องศา หวังว่าจะนั่งสบายขึ้น ขณะเดียวกันมีผู้วิจารณ์ว่าเครื่องแบบใหม่ของพนักงานไม่สวยงาม เน็กไทสีน้ำเงินอ่อน เสื้อกั๊กสีเทา ใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาว โทนสีเหมือนกับจัดงานศพ และมีคนบอกว่าเหมือนกับชุดนักเรียน โรงเรียนสอนทำอาหาร กรณีนี้การรถไฟจะชี้แจงในโอกาสต่อไป แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ Rti Thai หวัน